เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest นะฮะวันนี้เนี่ยผมมีข่าวดีจะมาบอกนะครับนั่นก็คือตัวละคร SSR ตัวดำตัวใหม่ที่กำลังจะเข้ามาณตอนนี้นะครับในต้นเดือนนะครับเข้าไทยเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหแล้วอะไรล่ะแล้วนะฮะ <laughs> นั่นก็คือตัว จีนอส SSR นั่นเองนะครับนี่เปิดเร็วๆนี้นะครับก็เป็นที่รู้กันอยู่แล้วนะครับว่าถ้าต้นเดือนเนี่ยตัวไหนตัวดำตัวไหนจะเข้ามาตัวต่อไปเนี่ยมันก็จะมีกิจกรรมเปิดสมุดภาพนี้เข้ามาก่อนนะครับแล้วก็ต้นเดือนเนี่ยตัวนั้นเนี่ยถึงจะเข้ามาก็แสดงว่าเดือนหน้าเนี่ย จีนอส SSR เนี่ยมาแน่นอนนะครับเดี๋ยวต้องรอดูกันนะครับว่าผมจะมีตั๋วสุ่มได้หรือเปล่านะ <laughs> ไม่มีเหลือตังค์แล้วนะครับหมดแล้วนะครับสุ่มไอคอกบฏของเกโลเกโลไปหมดสิ้นเลยนะครับโอ้โหหมดจริงๆครับเดี๋ยวต้องรอดูนะครับแล้วผมก็จะเก็บไว้สุ่มเจ้ายุงแดงด้วยนะครับกะว่าจะทำทีมปีศาจนะครับนี่แล้วก็กิจกรรมนี้เนี่ยผสานรูปนะครับเห็นไหมมันก็จะมีทั้งหมด9รูปนะครับถ้าเราสะสมได้เนี่ยภารกิจเขาจะมีบอกนะนี่ผสานได้ครบ1รูปนะครับก็จะได้พวกนี้3รูปได้พวกนี้แล้วก็5รูปเนี่ยก็จะได้เป็น ตัว จีนอส SSR นะครับมาเดินเล่น3วันนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับว่าเป็นตัวยังไงส่วน รางวัลต่อภาพเนี่ยฮะก็จะเป็นพวกรางวัลพวกนี้ซะส่วนใหญ่นะครับพวกแผ่นดิสต่างๆหีบสุ่มตำรา skill พื้นฐานนะฮะก็อย่าลืมมาเล่นกันนะครับส่วนการ์ดภาพเนี่ยเราจะได้จากไหนนะครับก็จากพวกลงดันลงด่านต่างๆของเกมเลยนะครับที่เราเล่นประจำวันเนี่ยมันก็จะสุ่มให้เราได้ทั้งหมดเลยนะครับไม่ต้องห่วงนะครับในส่วนของตรงนี้นะเดี๋ยวผมพาไปดูกันดีกว่าว่ารูปนะครับที่จะได้เนี่ยนี่ฮะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บตัวนี้หรือเปล่าไม่ใช่นะครับนี่มัน costume ผ้ากันเปื้อนนะฮะ <laughs> เดี๋ยวผมหาก่อนไม่รู้เปิดเลยหรือยังนะครับเมื่อกี้นี้ นี่ครับนี่โอ้โหอย่างเท่นะครับ จีนอส SSR นะครับไอ้หนุ่มแขนซ้ายลายหุ่นยนต์นะฮะ <laughs> แล้วก็หน้าเนี่ยมีบากเหมือนพวกกิบะในนารูโตะเลยนะครับนี่ เนี่ยนะครับโอ้โหเห็นแล้วอยากได้จริงๆนะครับก็ต้องบอกเลยนะครับว่า จีนอส เนี่ยเป็นตัวที่โหดมากๆตัวหนึ่งเลยนะครับเดี๋ยวผมจะบอกแล้วกันว่า skill มันประมาณไหนนะ skill หนึ่งเนี่ยของ จีนอส เนี่ยมันดูเหมือนไม่มีอะไรนะครับก็เป็น skill โจมตีทั่วไปปกติเลยนะครับ damage 180% damage นะครับแต่ว่าที่มันโหดเนี่ยแล้วก็คนเล่นกันเยอะมากๆเพราะว่ามันจะอยู่ที่ ulti กับ passive ของมันนะครับซึ่ง ulti ของเจ้าตัว จีนอส SSR เนี่ยก็จะเป็นการโจมตีหมู่ทั้งทีมนะครับที่ยิงปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับข้ามฝั่งไปโดนทั้งทีมปุ้มสลายหายไปเป็นฝุ่นผงเลยนะครับเวลาลงศึกดวลนะครับก็เป็นหนึ่งตัวที่ถ้าเอาลงเนี่ยค่อนข้างที่จะหนาวพอสมควรนะเพราะว่ามันแรงมากๆแต่ว่าเราก็ต้องมีทุนพอสมควรนะครับที่จะปั้นมันได้นะซึ่ง ulti ของจีนอสเนี่ยก็จะสร้าง damage หมู่ทีมนะครับจาก HP สูงสุดนะฮะ 24% นะฮะและมีโอกาสอีก 70% ที่ทำให้เป้าหมายเนี่ยติดเผาไหม้ด้วย 2 รอบนะครับ damage ต่อเนื่อง 70% เนี่ยครับ มันเรียกได้ว่ามันตีแรงไม่พอนะมันแรงตามเลือดเลยนะครับยิ่งเลือดเยอะยิ่งโหดนะครับสำหรับ จีนอส SSR นะฮะและตัวเราเนี่ยก็จะเสีย HP ตามไปด้วยนะครับหลังใช้ ulti 30% แต่ว่าก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มนะครับเราเสีย ulti 30% แต่ฝั่งตรงข้ามนี่ตายหายหมดนี่ก็คุ้มพอสมควรเลยนะครับสร้างประโยชน์ให้ทีมได้อย่างดีเยี่ยมเท่านั้นยังไม่พอนะครับผมนึกว่ามันจะเป็นแบบซอมบี้แมนได้เลยนะครับนี่อยู่ที่ passive ของมันนะฮะ passive ของ จีนอสเนี่ยจะเหมือนซอมบี้แมนเลยนะครับตรงที่ว่ามันมีเกิดใหม่นะที่มันจะนั่งคุกเข่านะครับที่เหมือนสั่นๆๆแล้วก็มีไฟฟ้าช็อตตามตัวมันนะฮะอันนั้นคือรอเกิดใหม่นะครับสามารถเกิดใหม่ได้เหมือนซอมบี้แมนเลยแต่เงื่อนไขของมันนะครับต้องมีเพื่อนในทีมนะฮะอยู่ด้วยอย่างน้อย1ตัวนะครับมันถึงจะสามารถเกิดใหม่ได้1รอบนะครับเห็นไหม skill เหมือนซอมบี้แมนทุกอย่างนะครับและถ้าตัวมันตายเนี่ยก็จะสร้าง damage นะครับอีก 160% โอ้โหคิดดูขนาดตายยังเป็นปัญหาให้ฝั่งตรงข้ามนะยังมีสร้าง damage ได้อีกนะฮะ <laughs> ถ้าบอกว่าไม่โกงนี่โอ้โหไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะครับคือ damage มันแรงตามเลือดแล้วแรงมากๆอย่างที่เห็นนะครับตีทีนึงนี่20ล้านไปปลาย30ล้านต้นๆนะครับแล้วฝั่งตรงข้ามนี่ยืนค่อนข้างยากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแท้งซึมากิร่าง2ปู่บอมนี่บางทียังเอาไม่อยู่เลยนะครับก็ต้องบอกว่ามันเป็นตัวที่โหดจริงๆนะครับสำหรับ จีนอส SSR นะครับก็ต้นเดือนรอดูครับใครสุ่มได้อยากได้ก็ตามใจเลยนะครับแล้วแต่งบของแต่ละคนเลยนะครับส่วนใครอยากให้ผมสุ่มให้เนี่ย inbox มาที่แฟนเพจได้เลยนะครับราชาเกลือดินแดนเกมนะครับเดี๋ยวผมจะสุ่มให้นะสำหรับคนมีตั๋วครบ180ใบนะครับแล้วเดี๋ยวมาวัดกันว่าดวงเกลือของผมเนี่ยจะสามารถทำให้ทุกคนเนี่ยได้ จีนอส SSR หรือเปล่านะฮะ <laughs> โอเคเดี๋ยวไปดูการลง PVP ของ จีนอส SSR กันบ้างดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงบ้างและทรงกง skill เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับก็ลากันไปตรงนี้เลยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับสวัสดีครับ
不愉快、消えて。
次は頭取ってあげる。
不愉快、消えて。
不愉快消えて。不愉快消えて。不愉快消えて。
螺旋小鉄砲。
不愉快消えて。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